สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุคนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้ตอนแรงของวันศุกร์ที่เจ็ดเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงห้าสิบเก้านาทีครับพี่น้องครับ เมื่อเด็กครับ ในเวลาเขามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินอยู่สำนักงานให้พี่น้องได้รับทราบรับชมอีกคือเก่าครับ เมื่อนี้ทีมงานเฮาเดินทางไปแล้วครับมื้อนี้ครับเดินทางไปก่อนแล้ว ทีมงานเวทีโคกหลังครับ ลุงตู่กับหากับเขามาจัดของครับระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโล เดินทางกันประมาณเกือบสี่ ชั่วโมงหมดครับพี่น้องครับมื้อเช้ากับว่าสิออก ตอนเช้านะครับ วัดพุ่นก็สิประมาณ ห้าโมงเช้าหมดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวป้าหน่อยว่ามื้อเช้าจะเดินทางมื้อนี้ก็ไปซื้อของมาเก็บ ตุนไว้ในรถเขามาเทสระบบรถรถติดบ่ครับตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ ของใส่รถเรียบร้อยแล้วก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอากาศตอนนี้ครับรู้สึกว่าสิเป็นครึมๆครับคือ ฝนสิตกครับพี่น้องครับเมฆก็หลายอยู่นะครับหนาๆนะครับเนี่ย ยืนโยนไปทางเสียงยื่นไปทางพุ่นล่ะครับพี่น้องนั่นกาฬสินธุ์เนี่ยมืดตึ๊บครับ ครึม โอ้ขันสิออกงานจังไดแล้วมีแต่ฝนสิตกสิยอมอยู่เด้อพี่น้องเนาะ โอ้คอตูมก็หากะมาเอาของมาส่งได้เลยครับเนี่ย อือแมวผู้ใดนะครับตัวน้อยๆนี่ คือใส่หมากกริงมาอย่างดีโอ้ผู้ใดเลี้ยงแมววะ แมวสามสีโอ้เป็นตาแพงนะครับเนี่ยแมวผู้ใดเนาะนะครับเนี่ยแสดงมีเจ้าของครับเนี่ย เออหน้าตาเป็นตาฮักครับพี่น้องครับเนี่ยตลอกอยู่ สามสีขาวดำเหลืองครับ เออหูตั้งหางยาว เป็นตาหู้อยู่ครับเนี่ยแมวผู้ใดเนาะนะครับเนี่ย เลี้ยงแมวครับเนี่ย ส่วน ทีมงานเฮาก็รู้สึกว่าสิเงียบครับอาจารย์นักดนตรีก็ สงสัยไปแล้วมั้งครับเนี่ยพี่น้องครับหรือว่าจังไดครับเนี่ยรับจอบรับแจ๊บหรือว่าจังได ชุดนี้ เห็นว่าไม่ใช่ปอเอาไปซักครับซักแล้วก็เลยเอามากองไว้หมองนี่ ก็หน้าที่ก็รถอยู่ใส่รถพระครับไปครับ อันรถพระไปก่อนก็รู้สึกว่ายัดใส่รถบัสแล้วมืออื่นนะครับ เพราะว่ารถลุงตู่นี่ก็อัดเต็มมาแล้วนะครับเนี่ย มันหนักน้ำเสลียงนะครับส่วนมากเสลียง ใส่เสลียงเข้าไปมันละเกะกะครับ ใส่ของก็บ่อยากหลาย หญ้าที่สำนักงานก็เริ่มยาวขึ้นมาแล้วครับแผนกตัดก็ตัดไปก็หลายนะครับแผนกตัดก็คือ ชาวบ้านครับเพิ่นมาตัดไปให้งัวให้ควายเพิ่นก็หลายอยู่ครับเนี่ยครับ แต่บางส่วนบางส่วนก็ยังหกอยู่ ตอนนี้ก็เทสระบบเครื่องยนต์อยู่ครับอุ่นเครื่องแล้วครับ พร้อมเดินทางจวดพรุ่งนี้ครับ เขียวแนวซับก็ต่อ สำนักงานครับ โอ้อากาศคือฝนสิตก เงียบ ปัจจุบันสายจวดเท่ากับกำลังอาบน้ำอาบในครับ มื้ออื่นนี่ก็รู้สึกว่าสิไปงานอีกมื้อนึงครับก่อนสิปิดฤดูกาลครับงานอีกสุดท้ายเกือบสุดท้ายแล้วล่ะครับ ทำการแสดงอยู่บ้านสีแก้วตำบลสีแก้วอำเภอ เลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับพี่น้องเลิงจากหม่องเฮาเคยไปอีกประมาณจักสิบโลว่าเพิ่นว่าครับพี่น้องครับบุญบั้งไฟคือเก่า ทีมงานเฮาก็ไปตั้งเวทีก่อน มื้อนี้เห็นป๋าอ้วนว่า คนงานมันหน่อยครับงานมันหน่อยก็เลยคนบ่ได้มาปิดติดธุระหลายก็เลยสิฟ้าวไป ตั้งเวทีก่อน เพื่อที่จะ ให้งานมันเสร็จ เร็วขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับพี่น้องครับ คนมันหน่อยก็ไปตั้งไว้แต่เว้น ตอนลื้อจะไม่ยากนะครับลื้อจังไรก็ได้นะครับตอนลื้อ เพราะว่ายังบอกครับเพราะว่าห้องบริรีบได้ร้อนครับห้องบริฟ้าวหรือว่าบ่มีการมีงาน หลังจากที่แสดงเสร็จก็มาเตรียมการครับบัดนี้ถ้าปิดฤดูกาลได้อยู่สำนักงาน สนามกีฬากลาง ตำบลบ้านแพงครับพี่น้องประจำทุกปีคือเก่าครับผู้ใดว่างก็เชิญชวนนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยาก เฮ็ดกิจกรรมอิหยังต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพี่ลูกทองก็ได้ยินข่าวว่าจัดไปแล้วปู่ครับทอง อ่าจากเส้นเนาะทองสลึงแล้วก็บ่ว่าสิเป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็บ่ว่าสิเป็น พัดลมครับหลายอย่างอยู่ครับ แล้วก็แม่แอนกับน้ำแข็งใสเหมือนเดิมแม่แอนคนละแอนแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างครับ บ่ว่าสิเป็นพวงมาลัยก็ ใกล้ๆฮอดมือครับจังว่ากันนะพี่น้องเนาะ จากใดก็เชิญนะพี่น้องเด้อผู้ใดว่างก็มามามาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับปิดฤดูกาลมาม่วนโฮเซลนำกันครับ ปิดฤดูกาลเราจะมีสีสันอะไร ในวันปิดฤดูกาลเชิญครับเชิญเชิญเชิญ มาเชิญมาม่วนนำกันเด้อล่ะสวัสดีครับป๋าอ้วนสวัสดีครับ ผู้เฝ้าสำนักงานคือเก่าครับโว้ ไม่ยังหนึ่งหกโมงกินข้าวแล้วบ่ครับนี่
เขาครับถึงเวลาแล้วครับ
เฮ็ดเองกินเองครับพี่น้องครับนี่มาบางหนึ่งกำลังแกงป่า มาบัดนี้สุกแล้วครับ แกงไปแห้งใส่ยังครับ
ต้มส้มจ้ะต้ม
ต้มส้มโอ้ยลูกน้องออกเด้
ต้มยำต้มยำ น้องออกไปใส่บุไปตลาดมั้ง
บ่ งานหลายว่าสิออกซุมื้อนี่ <laughs> ติดงานนิมนต์หลายครับพี่น้องครับโอ้บ่ค่อยว่างเด้อสิออกนะครับนี่ ข้าวก็นึ่งเองบ่ครับป๋า นึ่งเอง
เขาข้อหนึ่งก็มาเช่าได้เก็บมาไว้
โอ้เอาเอาเอา เชิญแซ่บเชิญแซ่บครับทั้งนี้ครับ เหลือแต่ไม้ครับพี่น้องครับ <laughs> จังว่ากันนะพี่น้องเนาะ อ่า เวลาอันปิดฤดูกาลแล้วทีมงานจะอยู่หม่องไหนหม่องไหนสิเฮ็ดกิจกรรมหยังก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ ใครอยู่ดอกครับผู้ใหญ่ใจดีเฮาหลายครับพี่น้องครับ บ่ทีมบ่ปะ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับ เฮาก็ตอนนี้ก็สามฤดูกาลแล้วนะครับ สิเข้าฤดูกาลที่สี่แล้ว จังใดก็ให้ซอยให้ถึงรอดปลอด ฟังเด้อครับบัดนี้ก็ยังตั้งหลักปักฐานบ่ทันได้ล่ะครับ ให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นล่ะซอย ให้ทีมเจ้าปาครับพี่น้องครับขอบคุณทุกคนหลายครับ ที่อยู่เคียงข้างทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาโดยตลอดเด้อว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศก็ลมพัดเย็นดีๆครับนะครับ อากาศค่ำแล้วลมพัดเย็นดี มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสมาไสเดี๋ยวลุงตู่กับมื้อนี้ครับ เฮ็ดงานซอยคุณแม่สุภาพครับมื้อนี้แม่สุภาพเข้ามาบ้านก็เลย จัดสถานที่จัดบ้านจัดเรือนซอยเพิ่นนั่นนะครับ เฮ็ดห้องกระจอกไอ้แจ๊ของเพิ่นนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ล่ำอยู่ใกล้ๆนี่นะครับกำลังเพิ่นแพงเฮาครับ ห่างจากบ้านแพงประมาณสักสิบกว่าโลนะบ่ครับ งานออกงานซุมื้ออยู่ดอกนะครับ เอา ผมมีอย่างหลายมากมายครับพี่น้องครับกับบรรยากาศความเคลื่อนไหวทางทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินอันสำนักงานเฮาครับ โอ้ข้าง อัน สำนักงานเฮาตอนนี้ไถ หน้า หูดนะครับนี่ โนไซว่านเขาแล้วครับนี่ครับแปลนเอิดเติดครับพี่น้องปกติแล้วสิหญ้าสิหลายจะคักเลยครับนี่ มารอบนี้โอ้งามหลายครับปานสนามฟุตบอลครับพี่น้องครับนี่ โอ้ หมองลุงตู่ยืนนี่สูงแต่นะครับเนี่ย ขแม่นถมดินก็ประมาณสามเมตรพุ่นละครับพี่น้องครับจังสิซ้ำกันนะครับนี่ เสียเงินก็ประมาณในการถมดินกับพ่อแห้งครับผู้ใดมาซื้อที่หม่องนี้ <laughs> เอาเอาไว้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ มรดกตกทอด สืบต่อลูกต่อหลานครับ การทำไร่ไถนาพี่น้องครับงานอิสระ เป็นงานที่ว่าบ่ค่อยมีเงินมีทองนะบ่รวยดอกแต่ว่าเป็นงานอิสระ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับ ชีวิตคนไทย อ่า ครึ้มอีหลีครับนี่จังใดกับมื้ออื่นก็จะฝนจะตกเด้อครับ โดยเฉพาะงานที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยงานสองงานเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยสนั่นหวั่นไหวครับ <laughs> จังใดก็รอดพ้นมาแล้วครับพี่น้องครับอืม แน่ป้าหน่อยก็โทรตามนี่แล้วป้าหน่อยก็เนี่ย ถ่ายคลิปอยู่เด้อป้าหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือผมสิบ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องครับ จะได้กับฝากพี่เด้อครับเด้อฝากพี่ฝากน้องครับอย่าลืม ซื้อบัตรจองตัว ทางด้านอ่ากลุ่มปิดครับพี่น้องครับ ยังถ่ายกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องในกลุ่มปิดคือเก่าครับพี่น้อง ซื้อบัตรครับพี่น้องเด้อครับอีกโดนได้กว่าสิได้พบพ้อกันอีกบัดนี้ครับพี่น้องครับ หลังจากที่งานอื่นนี่ เสร็จแล้วก็จักยามใดได้สิได้พ้อกันอีกเป็นโดนได้บัดนี้ครับ ช่วงนี้ก็ให้พี่น้อง อัด เบิ่งในการเต็มที่ในการเบิ่งครับพี่น้องครับ บัตรราคาเก้าสิบเก้าคะแนนบ่ครับจังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ งานสุดท้ายเลยครับ ผู้ใดมีงบประมาณหลายก็อย่าลืมเหมาน้ำเหมาในเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาลายบอกไม้มาโดดแล้วพี่น้องครับ กับความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเราก็ขึ้นสิฝากพี่ฝากน้องสวัสดีก่อนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปได้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ จวดๆครับพี่น้องครับไปแล้วพี่น้องครับ จวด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 